ครับสวัสดีครับ พอไว้เมื่อนี้ก็มา เริ่มต้นจากวิหารหลวงปู่ใหญ่นะครับเนาะหลังจากเมื่อวานนี้ไป วัดปู่จอมพลครับปู่จอมพลเมื่อนี้ก็มาเริ่มต้น วิหารหลวงปู่ใหญ่ ซึ่งคลิปก้อนนะพอไหวก็มาจับเลขใส่แห่งบ่ถือนะครับเด้อ มันมีอยู่แต่ว่าไปจับใส่คูกับ3ตัวหลาย เพราะว่าเลขวิหารหลวงปู่ใหญ่มันก็มีคูของเลขวิหารอยู่แล้วนะครับเนาะพอไหวก็ ไปเน้นตั้งแต่ เป็นตัวเลข เขาก็เลขดังเพิ่นนะครับ9559ละหา115มันเลขดังคนเนาะ มันก็ไปเข้ากับเลขดังเพิ่นก็เลยไปเน้นตัวนั้นนะครับ อันตัวเจ้าของ ไปลงหัน หามาหันจับใส่บ่ถือซะบัดนี่ <laughs> เอานี่ครับเนาะอันนี้เป็น คลิปแรกของ วัดป่าสามัคคีหนองแก้วครับวัดป่าสามัคคีหนองแก้ว ก็เขามาหาเอาตัวเลขเอาครับที่นี่หาตัวเลขนำพระพุทธรูปต่างๆครับ จับตัวเลขใส่นะครับเนาะ บางที่ก็สิมาจุดธูปครับจุดธูปเอาตัวเลข แต่เมื่อนี้พอไหวบ่ได้จุดธูปบ่ได้เอาธูปมานำครับก็เลยบ่ได้จุดนะครับเนาะก็สิเอาตั้งแต่ เลขที่วิหารไปก่อนครับเลขที่วิหารแล้วก็เลข กับพระพุทธรูปนะครับเนาะแล้วก็สิลงเป็น2ตัว3ตัวไว้ให้นะครับมักบนมักลาง ก็ไปตัดเลนเอานะครับเด้อ เน้น2ตัวนะครับอยู่ที่วัดป่าหนองแก้วนี่ครับเน้น2ตัวครับ เพราะว่าส่วนหลายพอตั้งแต่พอไอ้มานี่ ตั้งแต่ปีไม่ตั้งแต่ปีกายนี่ครับมาครับ สิเข้ามาทุกงวดครับเข้ามาทุกงวด เข้ามาทุกงวดเลยสิมีผิดแต่ว่า23 งวดสิมีผิดอยู่ประมาณ3งวดครับ นั่นเข้ามาตลอด คืองวดที่แล้วก็จับเลขใส่ให้บ่ถือซื้อครับ จับใส่เลขจับเลขใส่ให้บ่ถือซื้อนะครับเด้องวดที่แล้วนี่ พอไป เอา1991แล้วก็หา115ใส่เนาะครับเนาะ ส่วนเลข3ตัวก็ไปเอา398ไปสั่นนะครับเนาะ038ไปสั่นครับเนาะ8บ่ออกมาใส่นะครับเนาะมันมีอยู่เลขครับแต่ว่าจับใส่เลขให้บ่ถือครับ ที่ เพราะว่าเป็นเอียงมาตีเพราะว่าอยากให้พ่อไหวคิดอยากให้พ่อไหวมาอีกกันนะครับพ่อไหวจับเลขใส่บ่ถือครับ ก็บ่คิดว่ามันที่เป็นตัวนั้นเนาะคันมันหูคันมีคนหูสั่นก็สิรวยแล้วเนาะครับเนาะบ่มีคนหูพ่อไหวก็บ่หูกันนะครับเด้อ อันพ่อไหวเฮ็ดเป็นแนวทางซื่อครับ โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อพ่อไหวเฮ็ดเป็นแนวทางซื่อ บ่สนับสนุนให้ผู้ใดเล่น การพนันเนาะครับ บ่ให้เล่นบ่อยากให้เล่นการพนันแต่ว่ามันก็ พวกเข้าเนาะมันมีความเสี่ยงครับ เอาก็ซื้อลอตเตอรี่ไปครับลอตเตอรี่บ่เป็นการพนันบ่ปฏิบัติถามมีไว้อีกนะครับเนาะแต่ว่ามันก็ถือกฎตามกฎหมายครับมันก็แม่นอยู่มันถูกต้องตามกฎหมายครับ เอา พอไว้เดี๋ยวนี้ก็ บ่ให้ได้กราบไหว้นะครับขอมากให้ชมบารมีของปู่ใหญ่ก่อนครับ ให้ชมบารมีของปู่ใหญ่เดี๋ยวสิพอไว้สิพาย่างไปเนาะครับเนาะสิไปหาตัวเลขไปเข้าไปกราบไหว้หลวงปู่ใหญ่แล้วไปเอาตัวเลขต่อครับ ครับหลังจากกราบไหว้องค์หลวงปู่ใหญ่เรียบร้อยแล้วพอสิพาไปจับเอาเลขนะครับเด้อ ไปจับเอาเลขใส่เนาะครับเนาะไป ตามไปบัดนี้ครับ ได้แท้ๆละขอให้จับใส่ให้ถือคนละมันได้อยู่ดอกเนาะไปครับ ครับอันนี้ก็เป็น วิหารหลวงปู่ใหญ่เนาะครับเนาะ ซึ่งเลขที่ วิหารหลวงปู่ใหญ่พอไว้ก็จับใส่บางหันก็บ่ถือนะครับเนาะจับใส่เป็น1991 1551ซะ9559ซะมันก็เลยผิดไปแต้มนึงครับ มื้อนี้ก็เลยให้เบิ่งตัวเลขที่วิหารก่อนนะครับเด้อให้เบิ่งวิหารก่อน เบิ่งวิหารแล้วก็ ว่ามันคนเฮ็ดมากก็งามเนาะครับเนาะเฮ็ดให้เบิ่งตัวงามนี่แหละ แล้วก็สิพาไปจับเอาตัวเลขใส่ต่างๆครับผู้ใดมักก็เอาไปลงเหรียญนะครับเด้อ เลขที่วิหารครับไปตามพ่อไปครับ เช่นเคยครับตัวเลขที่เฮาสิมาเอาเฮาก็สิมาเอากับพระนารายณ์ กับพระ ทิพเนตรนะครับเนาะซึ่งสิมีตัวเลขนำกันอยู่ แต่ว่าใน พระทิพเนตรนี่มีตัวเลขอยู่เป็นตัวเลขอีหลีอีหลีหั่นนะครับมีอยู่2ตัวนะครับเนาะ มีเลข3ทั้งหน้าทั้งหลังครับเลข3ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับเด้อ แต่ว่าไอ้ที่ขายครึ่งก็มีอยู่ คือมองเลข9เลข0เลข5เลข2นะครับมีขายครึ่งตัวเลขนะครับเนาะ เราเปรียบ ให้เบิ่งนะครับพอเปรียบให้เบิ่งครับไป สิไปจับตัวเลขตัวใดไปพอสิพาไปเอาครับ อ้าว ลืมไป อันนี้เป็น อยู่ ฝ่ามือครับนะอยู่ฝ่ามือของพระนารายณ์ครับอยู่ฝ่ามือของพระนารายณ์ ซึ่งสิเป็นชุดแรกครับชุดแรกคู่แรกก็ต่อไป เอาคู่แรกนะครับเอา0กับ5ไว้นี่เนาะ0กับ5ไว้คู่แรกครับ มานี่ สีผ้าไปเอา ตัวที่2ที่3ครับตัวที่2ที่3ก็อยู่กับมกไก่ดอกครับก็อยู่กับพระทิพเนตรนี่แหละครับเอากับพระทิพเนตร2ตัวเลยครับ2ตัวเลยเนาะ2ตัวเลยไปตามไปครับบัดนี้ ครับ พระทิพเนตรนี่เอาเสียวเลข3นะครับเด้อ เลข3ตัวเดียวอ๋อเลข3ครับเลข3บนตัวเดียวครับตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งครับ เลข3หลังจาก0 5แล้วนะครับเนาะ0 5แล้ว กะรู้0 0 0 5อยู่เป็น2ตัวแล้วแต่ว่าเสียวหาน้ำอีกครับตัวหนึ่งครับ เสียวหาน้ำอีกตัวหนึ่งแต่ว่าสิจับสลับใส่นะครับเด้อสลับใส่ เสียว3ใส่น้ำ เอาเลข2ใส่ครับเอาอยู่นี่นะครับเอาเลข2เดี๋ยวพอไอ้สิผ้าเอาเลข2ใส่ครับบัดนี้มา นี่ครับเลข2เลข2ก็อยู่นี่ครับ ครับเอา เลข2เสียวอยู่ตรงนี้แหละครับเลข2เลข2นี่สิมีตัวเลขคล้ายๆกัน2ตัวนะครับเด้อสิเป็น2ก็ได้เป็น6ก็ได้ครับ เขาเสียว6อยู่นี่ก็ได้เสียว2อยู่นี่ก็ได้ครับเนาะผู้ใดมัก6เก่า6ใส่นะครับเด้อ ผู้ใดมัก2ก็ตีเป็น2ครับปล่อยสีแต่ว่าปล่อยสีลงไว้ให้ สีลงเป็น3 หา2ครับ2หา3นะครับเด้อ 5 3 2ไปกันนะครับเนาะหมุนเป็น6ประตูเอาครับเด้อครับเด้อหมุน6ประตูเอาคันมักล่ามักน้อยก็หมุนเป็น6ประตูเอานะครับเนาะ คันมัก2ตัวก็ตัดเลน2ตัวนะครับแต่ว่าพอไว้เน้นลงไป2ตัวนะครับเด้ออยู่นี่นะครับเด้อให้ไป3ตัวก็แต่ว่าแต่ให้ไปตัดเลน2ตัวเอาเพราะว่า2ส่วนหลายสีเข่า2ตัวบน2ตัวล่างสั่นนะครับ สีเข่าแบบนั้นนะครับเลขอยู่ ตรงนี้ครับที่ว่าเขา3ตัวตรงๆครับ บ่เคยเข่า3ตัวตรงๆทีเดียวเขาไม่แต่2ตัวบน2ตัวล่างหรือว่า2ตัวล่างเหมือนกันครับเนาะ เขาแบบนั้นครับ ตามที่ไว้มาอยู่นี่ตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่พอไว้หยุด จาก เลิกกิจการมาครับมาเฮ็ดอยู่นี่ครับเนาะ สิมาได้แบบนี้มาตลอดนะครับได้แบบนี้มาตลอด เขามามือแรกปุ๊บก็ได้ทั้งบนทั้งล่างครับ พอหันมากับบนล่างบนล่างมาตลอดนะ ล่างแน่บนแน่มาซับกันมากสั่นละครับ ถ้าเริ่มเฮ็ดวิหารหลวงปู่ใหญ่สำเร็จมาเฮ็ดไปเฮ็ดยังขึ้นมากกับทึก ทั้งบนทั้งล่างยุ่งสั่นละครับมันเป็นสั่นนะครับอยู่ที่ วัดป่าน้องวัดน้องแก้วนี่ครับน้องแก้วนะครับเนาะก็เอิ้นชื่อง่ายคือวัดน้องแก้ว วัดป่าสามัคคีน้องแก้วครับอันนี้เป็นเลข2นะครับเด้อ ตามที่พอไว้ตัดให้นะครับเป็น เลขตัวนั้นละเนาะไอ้3 5 2 2 5 3ครับหมุนเล่น6ประตูเอามันกลับไปกลับมาอยู่นะครับเด้อ2ตัวกับสิมี5005นะครับ5005นี่ว่าบ่เอา9กับ3ใส่บ่มันคือเลี่ยงกันอยู่เดี๋ยวไปเบิ้งให้ครับแต่เบิ้งให้เอาเนาะเบิ้งให้ถ้ามักเก่าใส่ครับ เลขเลี่ยงกันสิมีอยู่หันครับอยู่ฝ่ามือเลข3เลข3อยู่ฝ่ามือเลข9ก็อยู่ใต้ฝ่ามือ เลข5ก็อยู่ข้างล่างเด้อครับเด้อ สิเป็นเลขเลี่ยงกันครับเลขเลี่ยงกันลงมางามคล้ายๆครับ เข้าจุดอัน จุดเลขทูบแล้วครับสิเลี่ยงกันแบบนั้นหลังงามมากครับ งามอยู่งามอยู่เลขตัวนี้ก็ได้ นี่ครับ แต่ว่าคันอยู่ไกล40บ่ใครเห็นเลข3นะครับ ต้องเข้าไปอยู่ใกล้ขยาย นะครับขยายเขาจะเห็นเลข3แต่ว่ากระหูนะครับว่าเป็นเลข3อยู่หันเนาะ มันเป็นสีทองนะครับมันบ่เขียนเป็นสีแดงสียังไงนะครับเนาะ ตามที่เพิ่นเห็นนะครับตามที่ตาเจ้าของเห็นพร้อมนะครับตามตัวเลขที่ตาเจ้าของเห็นนะครับเนาะเลข2ก็จะอยู่ฝั่งขวามือนี่ครับเลข2ครับ นั่น เห็นทั้งเลขทั้งหมดนะครับมี5มี2มี9มี3นะครับเนาะ มี0ครับเอา อย่างสั้นกลับไปที่พายเบิ้ง พรมสี่หน้า8ก่อนครับพรมสี่หน้า8ก่อนซึ่งพอไว้มาจับใส่ตัวนั้นได้150นะครับแล้วมันก็ออก051นะครับงวดนั้นครับออก3ตัวตรงๆเลยครับ เอาสิไปชม บารมีของ พรมสี่หน้าครับ นี่ก็เป็นพรมสี่หน้านะครับเด้อถึงพอไว้มาจับเลขใส่สุดนั้นนะครับเนาะ จับไม้คันท่าไม้กระท่าเป็น1ครับ อยู่ฝ่ามือหัน สิเป็นเลข5เลข5นี่ชัดเจนกว่าครับ บ่เป็นเลข3นะครับ เลข5นี่อยู่ฝ่ามือดีครับ ก็เลข0นั่นเป็นแว่นนะครับแว่นพอไว้จับอยู่หันละครับ150หรือ130นะครับเพราะว่าเบิ่งอย่างหนึ่งมันคล้ายๆ3เบิ่งหนึ่งคล้ายๆ5เดี๋ยวสิพาเบิ่งเข้าไปเบิ่งใกล้ๆครับพิสูจน์เบิ่งเนาะไป เห็นบ่ครับอยู่ฝ่ามือนะครับ เบิ่งอย่างหนึ่งสิคือเลข5นะครับ เบิ่งอย่างหนึ่งคือเลข5แต่ว่ามันเป็นเลข3นะครับมีหางขีดนำเนาะครับเนาะ มีหางขีดนำที่พอไว้ตีว่า มือนั้นมาเบิ่งนะครับเนาะมันเลข หัวเลข3บ่เห็นนะครับเห็นเป็นเลข5พอไว้ก็เลยตีเป็น130 150มันเป็นสองตัวเนาะอยู่นี่เนาะ ก็เลยตีเป็นสั่นก็เลยออกมา1 5 051ครับนี่นะครับ นี่ก็เป็น หลวงปู่นะครับเด้อ ปู่โตพรหมรังสีครับ หลวงปู่โตพรหมรังสีนะครับเนาะ กราบไหว้หลวงปู่โตครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อไว้นี่แหละครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อไว้นี่แหละครับ เดี๋ยวพ่อไว้สิพา ขอพรจากปู่โตนะครับเนาะ ซึ่งตัวเลขเขาก็ได้แล้วครับเนาะในตัวเลขมาแล้วพร้อมเรียบร้อยแล้วพร้อมบัดนี้พ่อไว้สิลงตัวเลข ลงตามที่พ่อไว้ลงตัวเลขมาให้เด้อครับเด้อเอาตามนั้นเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้มีโชคลาภกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อ สวัสดีครับสวัสดียังงามครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อไว้นี่แหละครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ